ไปที่จังหวัดยโสธรนะครับไปเบิ่งการเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกประจำปี 2567 เพิ่นบอกว่าจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับซึ่งก็มีนางรำมารำนะครับผมร่วมงาน กว่า 1,000 คนนะครับสวยงามตระการตาและยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวครับ บรรยากาศที่เราเห็นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือนายชรินทร์ทองสุขครับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกประจำปี 2567 นะครับโดยมีนายศรีพุทธรินทร์นะครับนายอำเภอมหาชนะชัยพร้อมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนผู้นำชุมชนน้องๆนักเรียนนักศึกษาและกับประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งสื่อมวลชนแขนงต่างๆนะครับร่วมพิธีเปิดในเทื่อนี้นำ โดยการเปิดงานนะครับผมงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกประจำปี 2567 นะครับเพิ่นจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับซึ่งภายในงานเปิดเนี่ยนะฮะก็มีนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี่ก็คือพิธีนะครับผมพิธีเปิดของเพิ่นนำนะฮะและก็ได้มีพิธีแห่มาลัยรถมาลัยข้าวตอกนะครับเข้าสู่บริเวณการจัดงานเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่สนามที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรซึ่งภายในงานนี่ก็มีครับซุ้มร้านต่างๆนะครับบ่ว่าสิเป็น ซุ้มโชคร้านกาชาดกิ่งกาชาดอำเภอมหาชนะชัยมีพิธีรำบวงสรวงและก็รำถวายประกอบเพลงมาลัยข้าวตอกมีนางรำกว่า 1,000 คนนี่ฮะ บรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี่คือสีสันการจัดงานครับผู้ชมครับแล้วก็มีนางรำมารำถวายโดยก็เป็นนางรำอยู่ในพื้นที่มาร่วมจิตร่วมใจกันรำนะครับมากกว่า 1,000 กว่าชีวิตกันเลยนะครับ และพิธีเปิดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกพร้อมทั้งชมนะฮะการแสดงแสงสีเสียงและกับมีศิลปวัฒนธรรมนะครับบนเวทีให้นักท่องเที่ยวได้เบิ่งได้ชมกันนะครับพร้อมทั้งชมขบวนรถตกแต่งมาลัยข้าวตอกสวยงามนะครับและก็มีทั้งแบบมาลัยแบบสายฝนและมาลัยแบบคอเพิ่นจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตากันเลยทีเดียวนะครับน้องแตง
ค่ะส่วนในวันที่ 20 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวชมสิได้ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมบนเวทีการประกวดร้องเพลงท้องที่ท้องถิ่นการประกวดธิดามาลัยข้าวตอกการแข่งขันตำส้มตำลีลาการเฮ็ดลาบยโส และก็ชมคอนเสิร์ตพร้อมกับชมชิมช็อปสินค้าโอท็อปสินค้าถนนคนเดินและก็สินค้าอื่นๆมากมายค่ะและส่วนในมื้อสุดท้ายนะคะคือวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีพิธีมอบถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้กับขบวนมาลัยข้าวตอกที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและในช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะจะเป็นพิธีแห่ขบวนมาลัยข้าวตอกไปทอดถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาอยู่ที่วัดหอกองและวัดในชุมชนใกล้เคียงนะคะนอกนั้นนะคะตลอดงานจะได้คุมเข้มดูแลด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ คาดว่าการจัดงานเทื่อนี้สิมีเงินสะพัดประมาณ 15-20 ล้านบาทค่ะ
เป็นงานสุดยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับผู้ชมครับในพื้นที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่เพิ่นนำเลยนะครับน้องแตงครับ
ค่ะ
สำหรับงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกครับ โดยชาวอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนี่แหละครับได้ร่วมกันร้อยมาลัยข้าวตอกถวายเป็นพุทธบูชาสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพนะครับซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ที่สิเบ่งบานเฉพาะในวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับพร้อมทั้งเป็นวันที่แสดงวันธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับพร้อมทั้งได้มีการแห่มาลัยข้าวตอกนะฮะถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วนะครับและในบุญประเพณีนะฮะมาฆบูชาซึ่งต่อมาครับก็ได้มีการส่งเสริมและยกระดับให้เป็นงานประเพณีประจำจังหวัด ยโสธรโดยที่อำเภอมหาชนะชัยเพิ่นกับผลักดันเนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
และเป็นงานประเพณีประจำจังหวัดยโสธรนั่นเองนะครับผู้ชมครับเพื่อร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกภายในงานก็ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปครับสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาพบและสัมผัสนะฮะกับประสบการณ์หนึ่งเดียวในโลกเฮียนหูวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ทรงคุณค่าเพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะครับกับวิถีธรรมวัฒนธรรมทางจังหวัดยโสธรนะครับที่เป็นที่รู้จัก ไปทั่วโลกอีกทั้งนะฮะกระทรวงวัฒนธรรมนะครับแกยังได้คัดเลือกให้เป็นประเพณีมาลัยข้าวตอกนี่ฮะของจังหวัดยโสธรให้เป็น1ใน16ประเพณีที่ยกระดับสู่ระดับนานาชาติและระดับชาติต่อไปครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ และพี่น้องประชาชน ไปเที่ยวงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี 2567 ค่ะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ อยู่ที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์วิถีอีสาน ประสบการณ์แห่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลก รับรองว่าถ้าผู้ใดแล้ว ถ้าผู้ใดได้ไปเยือนไปเบิงแล้วสิประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ โอ้ประทับใจอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะยามมื้อคืนแสงสีเสียงเพิ่นจัดเต็มเลยได้น้องแตง
ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวนะคะ
นี่ฮะ ภาพมุมสูงนะครับผู้ชมครับก็สามารถที่ไปเที่ยวกันได้นะฮะเพิ่นจัดขึ้นระหว่างวันที่19ถึงวันที่23ซึ่งมื้อนี้วันที่21ก็สามารถที่ไปเที่ยวกันได้นะครับผมอยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนั่นเองนะฮะ
ค่ะ